มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรง ฟังคลิปนี้ค่ะ
ชาตั้งแต่เท้าถึงถึงน่องนะ
เป็นกี่ข้างเอ่ย
ทั้งสองข้างเลยครับ
ระยะเวลาเป็นแบบเนี้ยประมาณกี่เดือนคะ
ประมาณสักสี่ห้าเดือนแล้ว
ช่วงที่มันชาเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้มันทรมานมากเพราะว่านอนไม่หลับตอนที่เป็นนะยืนเนี่ย ยืนนานไม่ได้ พอยิ่งยืนนานยิ่งชาหนักสิบเม็ดแรกนี่แหละแผงเดียวแหละ
อ่ะแผงเดียว
แผงเดียวแหละ
รู้เรื่อง
นะ
ชามาห้าหกเดือน
ลองดูได้เลยถ้าไม่ดีผมก็ไม่รู้ผมว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่รู้ผลเนี่ย
ค่ะ
จะต้องพูดความจริงว่าบาปกรรมเปล่าๆนะไปหลอกคนบาปกรรม
อืมค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่มันดีจริงเชื่อไม่เชื่อก็ลองดูแล้วกัน
นี่น้ำในหูไม่เท่ากันเวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
อืม
บ้านหมุนแล้วก็วูบจะวูบแล้วบ้านหมุนนอนมาสองเดือนเต็มๆ
อ๋อสองสองเดือนเต็มๆนี่คือเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้ไป ไปห้องนงห้องน้ำไปอะไรไม่ได้ทั้งหมด
อืม
อาบน้ำตัวเองยังอาบไม่ได้เลย
จ้ะ
พอหลังจากกินได้สิบเม็ด ก็รู้สึกว่าลุกเดินได้อะไรได้พอหลังจากนั้นก็กินไปเรื่อยๆก็ขับรถไปนาไปดูนาไปดูน้ำได้
ใช่
สินค้า เค โอ ที่เราเบิกทั้งหมดนะคะจำนวน สี่ ลังด้วยกันนะทุกคน มั่นใจได้เลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้สินค้าที่เป็นสินค้าของแท้ล็อตใหม่ล่าสุด สินค้าของเรานะคะ ทานแล้วเห็นผลมากๆเลยนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลยนะคะ สินค้าของเรานะคะ ต้องบอกว่าสินค้า เค โอ นะคะ มี อย อย จะระบุไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะทุกคน
มันชาหนักๆแล้วมันจะก้าวขาไม่ออกเลย
อ๋อ
แบบอยู่แบบเลยแบบแบบเรารองเท้าเราเราใส่ไม่ได้เลยอ่ะคือคือใส่ไม่ถูกอ่ะมันชาเลยมันมันเข่าอ่อนทำให้เข่าอ่อน
ค่ะ ตึง
ถ้าขืนเดินเข้าไปเข่าอ่อนเลยเข่าอ่อนมันจะล้มเอา
อ๋อ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ฉัน เค โอ เดี๋ยวให้หลวงพ่อเริ่มเดินให้ดู
แต่นี้ นี้ไม่ไม่มีอะไรแล้วคือคือเดินเดินสบายสบายสบายได้ระยะนับรวมรวมกันแล้วก็กิโลกว่าๆก็เดินเดินได้สบายแล้วมันไม่เป็นไรแล้ว
เดินได้ อืม ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยก็เดินแค่ร้อยเมตรยังเดินไม่ได้เลย พอเดินปั๊บจะมีอาการเลยมันจะชาจะเริ่มชาปวด
อ๋อ ค่ะ
ปวดแบบ ถ้าขืนขืนเดินเข้าไปปุ๊บเข่าอ่อนเลย
อื
เข่าอ่อนมันจะทำให้ล้ม
ม ล้มเลยใช่ไหมคะตอนนี้แข็งแรงไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตหลวงพ่อให้หลวงพ่อเดินโชว์นิดนึงค่ะ
ล้ม ตรงนี้ไม่เป็นไรแล้ว ก็ก็เดินทำงานอยู่ทุกวันไม่เป็นไรคือคือ
โอ้โห นี่นะคะ
คือ
ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลย
โชว์
เป็นเส้นเลือดตีบ
ลิ้นแข็งด้วยใช่ไหมคะ
มันพูดไม่ชัดอะพูดมันค่อยๆมาลิ้นเต็มปากอะจ้ะ
เป็นมานานหรือยังคะ
ก็ปีกว่า จากมือเนี่ยกินข้าวไม่ได้
โอ
ตอนนี้กิน้ได้
แรงกลับมาแล้ว ตรงนี้แขนโอเคกลับมาแล้ว แล้วส่วนขาเป็นยังไงบ้าง
อ่า เมื่อก่อนเนี่ยขึ้นอย่างนี้ก็ขึ้นไม่ได้นะขาขึ้นอย่างเงี้ยไม่มีแรง
ค่ะ ค่ะไม่มีแรงเลยใช่ไหมคะโอ้โห แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ทุกคนดีใจกับคุณป้าด้วยนะคะ
อ่า
เรียกได้ว่าจากที่ต้องนอนนะคะ ติดเตียง
อ่า
ไม่สามารถเดินได้ อันนี้เดินได้ตั้งแต่หนึ่งกล่องแรกใช่ไหมคะ
หนึ่งกล่องแรกมันดีมากเลยแหละโอ้ยเจ้าประคุณเอ้ยขอขอให้
ค่ะ
ให้ เค โอ ที่ขายดิบขายดี